True Bangkok United ที วี ความเคลื่อนไหวของแข้งเทพ เรายังคงเข้มข้นขึ้นทุกสัปดาห์ อี พี นี้เราจัดเต็มแบบจุกๆ ช่วงสนุกสนุกจากแข้งเทพชวนชิม เมื่อแข้งเทพเจอกับความอร่อยแบบเทพๆ
いくら。
อิกุระอ่ะโอมาเถอะเนาะก็แล้ว
Japanese song?
เมื่อผู้เล่นใหม่เรียงแถวเข้าร่วมทัพ และเมื่อหมายเลขสิบคนใหม่พร้อมล่าตะข่าย ไฮไลท์สุดพิเศษที่แฟนบอลรอคอยกับโปรเด็ดย้ายค่ายเบอร์เดิม
ย้ายค่ายเบอร์เดิมครับ ครับ เบอร์สิบครับว่าสิ่งที่ตัวเองจะทำงานลงไปอะไรเงี้ยแล้วก็ผลงานของตัวเองมันจะทำให้ทีมประสบความสำเร็จตามไปด้วย
ทั้งหมดนี้อยู่ใน True Bangkok United ที วี อี พี สาม สัปดาห์นี้ห้ามพลาดเริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยความอร่อยระดับพรีเมียม เราพาแนวรุกคนใหม่จากแดนปลาดิบ เซยะ คุโนริ ไปบุกแมคโครรังสิต สัมผัสรสชาติซูชิและซาซิมิจากแบรนด์ ซี พี อูโอริกิ ที่ยกตลาดปลาญี่ปุ่นมาไว้ตรงหน้า ชวนสัมผัสความเป็นญี่ปุ่นแท้ ยกตลาดปลาสด ส่งตรงจากญี่ปุ่น พร้อมกับซูชิและซาซิมิไว้ที่แมคโคร
อ่ะครับมาถึงแล้วครับบูธ ซี พี อุริกินี่ก็เดี๋ยวเรามาเลือกซูชิกันครับก็เดี๋ยวเรามีเซยะมาร่วมเลือกด้วยว่าเขาชอบกินอะไรเซยะ you เอ่อ you which one you like เนี่ยอ่า
I like
แซลมอนนะ
salmon
แซลมอนเออโอเค no problem ไอเปอ้าวอืม
and uh, ikura, ikura,
โอกุระ
ikura,
อิกุระ
ikura.
ไข่แซลมอนใช่ไหม
Yeah, yeah,
แซลมอนเหรอ
yeah. Yeah.
แซลมอนปะ
No, no, ikura,
อิกุระอ่าอ่าโอเคอิกุระนะอ่า
ikura. And uh, this one.
โอเคซาบะ what is it
Unagi,
อุนากิ
unagi.
อุนากิอ่า
Ah, this one, this one, this one.
this one เหรอ
This one.
อู้โอเคโอเคโอเค
Ebi,
เอดิ
ebi.
กุ้งหวานได้
Salmon and uh, hotate.
โอตาเตะเหรอนี่โอตาเตะเหรอก็เดี๋ยวเราซื้อไปเดี๋ยวไปกินที่สนามซ้อมสนามซ้อม
Hotate.
BUFC Training Center True BUFC Training Center นี่หลังจากเรากลับจากแมคโครก็เดี๋ยวไปกินกันที่นู่นอ่ะครับตอนนี้ครับเราก็ได้แล้วซูชิที่เราซื้อมาก็มีหลายแบบมากอันนี้อะไร
Ikura.
อิกุระนินิกรินี่นี่
<laughs>
นิกุระนิกริ
Unagi.
อุนากิ and this
Ebi.
เอบิอันนี้กินไม่ได้คันคอเอบิกุ้งหวานกุ้งหวาน
กุ้งหวานกุ้งหวาน
ใช่ไหม and this อ่านี่รู้เลย
แซลมอน
แซลมอนแซลมอนนะแซลมอนแซลมอนโอตาเตะ
แซลมอน ホタテ
หอย หอยโอตาเตะไปครับเดี๋ยวผมไปจ่ายตังค์ดูแลเซยะก่อน มี money ไหมอยู่ไม่มีอะไม่มี ไม่มี โอเค I pay I pay for you นะ no problem นะ ครับครับ ตอนนี้ถึงแล้วสนามซ้อมของ True Bangkok United Training Center ครับผมก็เราจะมาลองกินวัตถุดิบที่เราเดินซื้อที่แมคโครรังสิตมาครับ ก็วันนี้เราจะมาลองชิมแต่ละอย่างเลย อันนี้คือเขาเลือกมาคนเดียวเลยเซยะเลือกมาคนเดียวเลย
うなぎ、
อืม
エビ、
อืม
イクラ、
อืม
サーモン、
อืม
ホタテ、
อืม
again サーモン。
แซลมอนอ่า and you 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 before you come to Thailand นะ you you know Thai food Thai food อะ Thai food
Thai food
เออ you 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 know ไหม
กะเพรา
กะเพรา
กะเพราผัดไทย
อาผัดไทยอ่าต้มยำ
ผัดไทย ต้มยำ
อ่า มีอะไรอีก other other ใช่ไหม other นะอื่นๆฮะ
เอ่อ fruits fruits some fruits fruits
ครูส fruit อ๋อ fruit fruit อ่า
durian durian
durian เหรอไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาเหม็นเหม็น durian เหม็นไม่เอา which one you you เออ you you eat อ่ะนี่นะ
yeah yeah yeah
อ่าอ่าแซลมอนนะ
some
โอ้ย more ดิวาซาบิ more สิกูไหม
อืม
อูมามิ
うまい
อูมาอิ
うまい
อูมาอูมา one to ten
eight
อืม
eight
โอ้โหโอ้โอ้โห
美味しい。
โอ้โอ้ยโอ้ย
Next next next
เน็กเลยเหรอ
next next
โอ้โหขึ้นหมก rating rate rate นะ one to ten โอตาเตะโอตาเตะ one to ten
seven
seven ว้า you you like นี่มามากกว่านะ
eight いくら
อิกุระอ่ะเหรออิกุระโอ้โอชิอุมาอิโอ้
อืม
good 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 อ่ะดูอ่ะ
ten
ten เหรอ
ten
อ่าอายุ eat more เลยอ่ะไปไป for you เลย I cannot นะ
cannot
อืมคันคอ
อ่าโอเค
อืม you เอาเลย
โอ้
อุ้ย more ดิ
อืม
อืมเอาเลย you เอาเลย for you เลย cannot five
five
five five five โอเค five นี่ไอ้นี่มา and
five
อ่าอุนากิ
นิดเดียวเองนะ
เออ
อ๋อไม่จิ้มด้วยเป็นไงนะ
อืม
เซเว่น
Nine.
อ้าวนายก็เดี๋ยวไปเจอที่ใครอยากกินก็แมคโครทุกสาขามีหมด ซี พี อูโอริกิ
ウオリキ。
โอริกิ
ウオリキ。
อูโอริกินี่ก็ไปซื้อกันได้อร่อยทุกชิ้นสุดท้ายก็เดี๋ยวจะโชว์เพลงญี่ปุ่นสักเพลงครับ I can sing Japanese song นะโอมาทุนเนาะก็เลย
จะทำก่อนนี้
โอมาทุนเนาะก็เลยไม่มาโอมา
Japanese song?
No no
What?
โอมาทุนนะก็เลยแม่มา
ไทยซอง
ไทยซองไปไปเลยครับ
タイさん、สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวไป
ภาพความสนุกในสไตล์รายการชวนชิม พร้อมกับความเป็นกันเองของเซยะ จะทำให้คุณยิ้มตามแน่นอน และใครที่อยากลองความอร่อยแบบนี้ แวะไปได้เลยครับ ที่แมคโครทุกสาขา หลังจากเราเปิดตัวฟิลิปไมอาไปก่อนหน้านี้แล้ว อี พี นี้ขอจัดแพ็คใหญ่แบบ ทรี in วัน ไปรู้จักกับแข้งเทพต่างชาติใหม่ล่าสุด ที่จะเข้ามาเติมพลังให้กับทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นี้ครับ เซยะ คุโนริ แนวรุกวัย ยี่สิบหก ปีจาก บี จี Tampines Rovers ประเทศสิงคโปร์ ผู้เชี่ยวชาญการยิงทั้งสองเท้า และการทะลุทะลวงในแนวรุก พร้อมใช้ความสามารถของเขา พาทีมไล่ล่าความสำเร็จในปีนี้
Uh, my name is Seiya Kunori. Uh, my position is midfielder and uh, sometimes forward. Uh, from Tampines in Singapore Premier League. I want to try uh, high level football and a big club in Thailand. Uh, I'm excited to play this club. Uh, last year, uh, against True Bangkok United and uh, B G Pathum United, uh, very strong team and uh, good high level. That game very, very, very tough game for, for me. But uh, always I trust me and uh, trust teammates. So I score, but uh, yeah, team goal. Uh, I like number thirty-nine for Prao because I match up he, to him. Yeah, he, he's great passing, passing, moving, moving. I, I don't, I don't like him. <laughs> Yeah,
Ah, don't like to play against him.
to play, play.
Yeah.
But uh, especially um, Zivkovic because he play before Lions. I excited play with him. I like ten and uh, seven
Okay.
and uh,
So combine.
combine to seventeen.
Okay.
And the Japanese star is Shohei Ohtani, you know,
Yeah. Baseball.
baseball. And uh, his number is seventeen.
Okay.
Yeah. Uh, happy to join the B U family. Uh, I'm very, very excited play this club. Uh, I we, we prepare for the season. Uh, see you soon at the True, True B G Stadium. よろしくお願いします。
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อิเลียส อัลฮาฟ ปีกลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์โมร็อกโกวัย ยี่สิบแปด ปี ผ่านเกมในลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์มาแล้วกว่า หนึ่งร้อย นัด แข้งสกิลจัดจ้าน ที่จะมาเติมสีสันให้กับริมเส้นของแข้งเทพ
Uh, thank you, first of all. I'm happy to be here. My name is Ilias. Uh, I'm uh, living in the Netherlands. Uh, I played there all my life. Uh, I've been one year in, uh, in Armenia as well. Uh, I'm a, I'm a right winger, left-footed, uh, technical, and I can't wait to show my skills. The main reason is that I want to explore new, new opportunities. Uh, I'm always open to new opportunities, and this one really stood out to me. And, uh, yeah, like I told you before, I'm really happy to be here and, and show myself. I know that not, uh, probably not a lot of people know me here, but I hope to make a big change in that soon. And yeah, I can't wait to, to get started. Yes, I did. Uh, also, I spoke with, uh, with Rishi. I, I know him because he's also Dutch, and uh, I know this is a very big club. Uh, you play, you guys play Champions League in the Asian Champions League, and yeah, that's also really big, uh, really big opportunity for me as well. And I, like I, I said, I, I really can't wait to get started. And I, I heard we also go to a new stadium, and I just want to meet the fans and everything, and just enjoy, uh, enjoy my football. Yeah, it's very special. Like I, like I said, uh, new stadium, very good training facilities. Like everything is, uh, is, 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 is really, really good organization. And yeah, it's also a new, new adventure for me. Uh, not like in a holiday type of way, but because I want to, to play games and to win games. So yeah, I'm really excited to, to, to meet the fans and just show my skills. Uh, number ninety-seven is uh, special to me that because I'm born in ninety-seven.
Uh, so that's like the easy, easy answer that, that I chose this number, and also played with this number before and it went really well. So yeah, why not? Yeah, I really uh, hope to. I, I'm looking forward to meet you guys in the in the new stadium. Uh, I can't wait to to show my qualities, to win together, because it's not only the players and the staff, it's also you guys. We play for you guys, so yeah, let's uh, let's meet each other very soon. สวัสดีครับ
เคียวกะ นากามูระ อดีตกองกลางเยาวชนทีมชาติญี่ปุ่น ปัจจุบันเป็นขุนพลหลักของทีมชาติสิงคโปร์ เล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแดนกลาง ทั้งรับและรุก ความยืดหยุ่น และความเข้าใจเกม คือลายเซ็นสำคัญของเคียวกะครับ
Uh, สวัสดีครับ I'm Kyoga Nakamura uh, from Singapore, which is Tampines Rovers. Uh, I'm play as a number six, number eight, anywhere in midfield I can. I play against True Bangkok United last year in Champions League, and uh, I really impressed and their tactical and under the coach tactical. So I'm I, that's why I choose True Bangkok United. It's really honor to become True Bangkok United member because of here is a really good team and player, a lot of talented player and really good coach and staff. So it's really honor to become one of the members. First, I need to learn Thai language a bit, like a right and left. Uh, so, and I need to communicate with teammate and staff how we play in the pitch and out of pitch. Yes. Of course, in the pitch, I try to my maximum effort in the pitch and out of the pitch. Before training, I, uh, I did myself like a stretch and core muscle, and after that, like a water bath and stretch. So that's why in the pitch and out of pitch, I put myself, uh, I did my maximum effort there. When I was Singapore, I always I always watch Thai League in highlight in on YouTube. So I know how it's difficult in Thai League and uh, intensity and uh, good skill in Thailand. So many good skill uh, who is player. So I understand, but I try my best. There is so many talented player, but especially for me, Ta, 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 Ta and Pok. Yeah, because of similar position and similar style, he can really, his brain in the team. He have a tactical, uh, he have a skill, and he know how is become make good, yeah, for the team. So I'm really impressed. First of all, I try to be as a starting eleven and help the team, uh, especially maintain the ball and make a chance to goal and assist, and making calm the team. Uh, it's my role. And out of the pitch, I try to communicate as much as possible and I get used to be here. Yeah. I feel Luka Modric and Van Basten is, and like a he tactical, uh, technical player is choose number fourteen. So I also choose number fourteen. Sarika. Uh, I try my best what I can in the pitch and out of the pitch. So let's keep fighting together and until the champion, become a champion. Thank you. ขอบคุณครับ
และมาถึงช่วงที่หลายคนรอคอย บิ๊กดีลของฤดูกาลนี้ ธีรศิลป์ แดงดา ศูนย์หน้าระดับตำนานของไทย ย้ายมาเข้าร่วมครอบครัวแข้งเทพอย่างเป็นทางการ พร้อมโปร ย้ายค่าย เบอร์เดิม เส้นทางของมุ้ยผ่านมาทั้งสเปนกับอัลเมเรีย และญี่ปุ่นกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา ชิมิสึเอสพาวส์ วันนี้เขามาพร้อมกับความมุ่งมั่นครั้งใหม่ในสีเสื้อ True Bangkok United
ครับก็จริงๆแล้วปัจจัยสำคัญจริงๆก็คือพี่แบนครับก็คือเคยร่วมงานกันแล้วก็ในใจก็อยาก เล่นร่วมกับพี่แบนอีกครั้งหนึ่งอยากมาเรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับพี่แบนครับครับก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยได้รู้สึกว่าตัวเองได้เรียนรู้ตัวเองได้เติบโตขึ้น ในในแบบวิธีคิดในการเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยครับก็จริงๆแล้วผูกพันกันหลายๆอย่างนะกับพี่แบนอะไรเงี้ยครับก็ อย่างลูกแรกที่ทำประตูได้ในชุดใหญ่อะก็คือพี่แบนเป็นคนแอสซิสต์แล้วก็ลูกสุดท้ายที่พี่แบนยิงได้ในนามทีมชาติอะไรเงี้ยแมตช์ลำลาของแกอะไรเงี้ย ผมก็เป็นคนแอสซิสต์ให้พี่แบนอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ได้มาร่วมงานกันในฐานะที่พี่แบนเป็นโค้ชอะไรเงี้ยผมเป็นผู้เล่นตอนนั้นเหมือนผมก็เป็นกัปตันด้วยอะไรเงี้ยก็ได้ได้คุยได้พูดคุยกับพี่แบนอะค่อนข้างบ่อย ใช่ครับก็ก็เคารพในตัวพี่แบนแล้วก็ถ้ามีโอกาสในใจก็เคยอยากคิดว่าอยากร่วมงานกับพี่แบนอีกสักครั้งนึงครับจริงๆก็มีหลายคนครับมี มีปกเกล้ามีทิติพันธ์ มีวีระเทพอะไรเงี้ยครับมี นนท์ แล้วก็ หลายๆคนก็เป็นเคยร่วมทีมกันอะไรเงี้ยครับอย่างบอลแบ็คขวาอะไรเงี้ยอย่างบี อะไรเงี้ยเชนเองไม้เองนะครับก็เป็นรุ่นน้องที่ที่โรงเรียนอะไรเงี้ยครับก็หลายๆคนก็จะ เห็นกันแล้วก็ เคยร่วมงานกันมาบ้างแล้วครับก็น่าจะมีผลนะครับก็โอเคตลอด สองสาม ปีมาเนี่ยก็เล่นที่สนามแห่งนี้มาเนี่ยก็น่าจะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสนามอะไรเงี้ยน่าจะคุ้นมีความคุ้นชินแล้วก็เอ่อก็รวมถึงความรู้สึกด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการปรับตัวเรื่องของสนาม ก็หวังว่าสิ่งที่เรียนรู้มาทั้งหมดอะไรเงี้ยก็พยายามจะ ถ่ายทอดพยายามจะบอกกล่าวอะไรเงี้ยก็จะมีนักเตะเยาวชนมีผู้เล่นที่เป็นซีเนียร์หลายๆคนอะไรเงี้ยรวมถึงผู้เล่นต่างชาติอะไรเงี้ยเราคงต้องปรับตัวก่อนอย่างแรกแล้วก็หวังว่าสิ่งที่เรามีอย่างเงี้ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นต่อทีมแล้วก็ ต่อผลการแข่งขันอะไรเงี้ยครับก็หวังว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมดอะไรเงี้ยครับจะเอามาเป็นประโยชน์ให้มันได้มากที่สุดครับครับก็ ก็ยังมีความท้าทายอยู่ในทุกๆปีอะไรเงี้ยครับก็ได้มาร่วมร่วมทีมก็จะพยายามทำผลงานตัวเองให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็ด้วยตำแหน่งด้วยตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยก็ต้องการยิงประตูใจก็อยาก ยิงประตูให้มันได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้แล้วก็สุดท้ายก็อยากให้ เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนร่วมกับทีมให้ทีมคว้าชัยชนะให้ได้ในแต่ละเกมนั้นๆครับอย่างที่บอกก็เป็นเป้าหมายท้าทายแต่ว่าก็ไม่ได้คิดหรอกว่าแบบจะต้องทำให้ได้หรือยังไงเลยก็ถ้าทำได้เราก็ดีใจแหละเพราะว่ามันมันไม่ใช่แค่ปีเดียวที่เราทำสำเร็จมันเป็นระยะเวลาที่มันนานมากอะไรเงี้ยเราต้องทำตั้งแต่แบบมันก็จะเหมือนถ้าทำได้มันก็จะเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องที่เราน่าจะภูมิใจเรื่องนึงแหละแต่ว่าถ้าทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรว่าแบบมันยิงไม่ถึงอะไรเงี้ยก็แต่ว่าก็พยายามอย่างที่บอกพยายามจะทำประตูให้ได้ในทุกๆทุกครั้งที่ลงเล่นในทุกๆทุกๆโอกาสที่เรามีโอกาสเลยครับในฐานะฟุตบอลอ่ะไม่ว่าจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็อยากคว้าแชมป์อยู่แล้วอ่ะเราอยากผลงานส่วนตัวแน่นอนเราก็อยากทำให้ดีแหละแต่พอเราไปอยู่ร่วมทีมไหนแล้วเราก็อยาก อยากให้ทีมได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยครับก็หวังว่า สิ่งที่ตัวเองมีอะไรเงี้ยหรือว่า สิ่งที่ตัวเองจะทำงานลงไปอะไรเงี้ยแล้วก็ผลงานของตัวเองอ่ะมันจะทำให้ทีมประสบความสำเร็จตามไปด้วย ครับผมก็ ฝากถึงแฟนบอล True Bangkok United ครับก็ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
หมายเลข ที ดี หนึ่ง ศูนย์ กรุณารอรับบริการที่เซอร์วิสโซน พนักงานกำลังเข้าไปให้บริการค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ยินดีครับ True Shop สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมดรสมจุ้ย ยินดีให้บริการครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการทำธุรกรรมอะไรครับ
ย้ายค่ายเบอร์เดิมครับ
โอเคครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการย้ายค่ายเบอร์เดิมเป็นเบอร์อะไรครับ
เบอร์สิบครับ
เบอร์สิบใช่ไหมครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวทรูนะครับ
แล้วเจอกัน True Bangkok United
ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาจัดเต็มของ อี พี สาม ที่เรานำมาเสิร์ฟให้แฟนๆแข้งเทพในสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าเราจะพาไปชมเบื้องหลังช่วงพรีซีซั่นก่อนเปิดฤดูกาลใหม่แบบ Exclusive อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเรา แล้วพบกันใหม่ใน True Bangkok United ที วี อี พี สี่ ครับ